สวัสดีครับพี่น้องพบกับ PARMEE กินแซ่บช่อง PARMEE CHANNEL คือเก่าด้วยครับผม ตำไหลบัว สะไบนางใส่ข้าวปุ้นน้ำแล้วก็จะมีผักหลากหลายเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมลุยเลย <laughs> โอ้
เอาหยังก่อนเนาะ
เดี๋ยวซิมน้ำเบิ่งก่อนเป็นยังไงเนาะมันนี่
ใส่พริก50เม็ดเด้อมื้อนี้
พริก50เม็ดไอ
แดงจึ้งครึ่ง
ใส่ปลาแดกน้ำไอของ ไอไมลมพร กับอีหยังอะกับ
ไอสำนาน
ไอสำนานโอ้โห นี่มะละขี้นก
ปลาแดกไอสำนานกับปลาแดกไอไหม้ผสมกันแซ่บ
สะไบนาง สุดยอด ของกันดี แคบหมูน้ำ ขอบคุณครับผมสุดยอด ขอบคุณซีแซ น้ำปลาแดก เข้ากันดี นี่ครับ
เต็ม
แซ่บหลายขอบคุณ พริก50เม็ดครับพี่น้อง แดงคือเลย
ว่า30เม็ดคือว่าบ่เผ็ดก็ใส่ให้50ส่วนตัว เผ็ดบ่บัดนี้
โอ้ เจอแล้วครับ50เม็ด
พริกติดเขา
แซ่บ มีผักชะอมน้ำ ผักขา รสชาติสุดยอด แซ่บอีหลี สะไบนางนี่นะครับ สุดยอด
หิวข้าวติบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ มัวแต่เฮ็ดเวียกบ่กินข้าว
ครับ แดงอีหลีเลยครับดู
เดี๋ยวรอบหน้าสิตำให้กิน 100เม็ด50เม็ดทดสอบ
50 เม็ด
ข้าวปุ้นดูดเอาน้ำเบิดละ
ออกรสชาติสุดยอด
นัวปะ
แซ่บ
พี่เก็บอ่ะ
<coughs> รสชาติเปรี้ยว อำงำอำงำ
เนื้อเปรี้ยว
<laughs>
ยังจิได้อยู่ <laughs> ยังแสบอยู่ อ้าว อีกจะคำ
สุดยอด เผ็ดอีหลี เศร้าแล้วพี่น้อง เป็นหลาย <laughs> ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ